ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับจัดงานวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างความภาคภูมิใจในอาชีพตำรวจในการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน พร้อมรำลึกถึงคุณงามความดีข้าราชการตำรวจที่เสียสละสร้างเกียรติประวัติครับ เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรียรรยง สันติปรีชาวัฒน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในการประกอบพิธี เนื่องในงานวันตำรวจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานหน้าสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีข้าราชการตำรวจในสังกัดมาร่วมในการประกอบพิธีในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ได้ร่วมกันเคารพธงชาติไทย และร่วมกันร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำปฏิญาณตน กล่าวอุดมคติ จากนั้นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ได้อ่านสารของพลตำรวจเอก กิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ถึงข้าราชการตำรวจ เนื่องในวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีใจความว่าเป็นโอกาสอันดีที่ข้าราชการตำรวจทุกนาย จะได้มาทบทวนบทบาทหน้าที่ของตนเอง ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ความคาดหวังของประชาชนที่มีต่อตำรวจนั้นสูงมาก หากจะมีใครคนใดคนหนึ่ง ที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด คนคนนั้นคือตำรวจทุกท่านย่อมตระหนักดีว่าการเป็นตำรวจไม่ใช่เพียงแค่การสวมใส่เครื่องแบบอันทรงเกียรติ แต่คือความมีสำนึกในหน้าที่ของความเป็นตำรวจอยู่ในทุกขณะ ซึ่งปีนี้ขอให้ตำรวจทุกนายได้ร่วมกันทบทวนหน้าที่ของตัวเองสองประการคือ หนึ่ง สำนึกในหน้าที่ของการเป็นตำรวจที่พร้อมจะช่วยเหลือประชาชน ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ความทุกข์ร้อนของประชาชนเป็นสิ่งที่รอไม่ได้ตำรวจจึงต้องเข้าช่วยแก้ปัญหาเพื่อคลายความทุกข์ร้อนของประชาชนเหล่านั้น สอง ผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ในการต้องช่วยเหลือสนับสนุน ดูแลปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนอย่างเต็มกำลัง รวมถึงครอบครัวของพวกเขาเหล่านั้นด้วย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน ให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา หากทุกคนตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตน และสำนึกในความเป็นตำรวจ เชื่อว่าพวกเราทุกคนในฐานะตำรวจจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับสังคมไทย และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติหลังจากนั้นได้เดินทางไปประกอบพิธีทางศาสนา ณ วัดป่าธรรมโสพล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการร่วมกันอุทิศส่วนกุศล ให้กับข้าราชการตำรวจที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการทำงาน รวมทั้งเพื่อเป็นสิริมงคลในการรับราชการตำรวจอีกด้วย
ยะถาโรโควินาศตุมาเตภวัต